ในคดีของน้องชมพู่เนี่ยครับหลายคนก็คงจะทราบดีกันแล้วนะฮะว่าศาลเนี่ยกำหนดนัดเป็นวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับซึ่งในวันที่ ยี่สิบสาม เนี่ยก็จะเป็นการนัดพร้อม แล้วก็ตรวจพยานหลักฐานด้วยนะครับถามว่านัดพร้อมคืออะไรนะครับแล้วก็ตรวจพยานหลักฐานคืออะไรนะครับในวันที่ ยี่สิบสาม เนี่ยนะครับทางพนักงานอัยการเนี่ยก็น่าจะมีการยื่นต่อศาลนะครับว่าสิ่งที่จะนำมาสืบกันนะครับมาคุยกันในคดีเนี่ยนะครับมาสืบพยานนะฮะหรือว่าเอามาถกกันเนี่ยในคดีอ่ะมันจะมีอะไรบ้างนะครับจะมีพยานกี่ปากนะครับมี พยานนิติ นิติวิทยาศาสตร์มีอะไรบ้างนะครับก็คงจะเอามาว่ากันนะครับในวันที่ ยี่สิบสาม เนี่ยนะครับเราก็จะรู้นะครับว่า ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือว่าทางพนักงานอัยการเนี่ยเขามีพยานหลักฐานอะไรบ้างนะครับพยานบุคคลกี่ปากนะครับนิติวิทยาศาสตร์มีอะไรบ้างผลการชันสูตรมีอะไรบ้างนะครับก็คงจะพอจะทราบคร่าวๆนะครับ นะฮะอันนี้ก็คือการที่นัดตรวจพยานหลักฐานนะครับแล้วก็คำว่านัดพร้อมเนี่ยนะครับนัดพร้อมก็หมายถึงว่านัดมาพร้อมกันเนี่ยแหละนะครับก็มาประชุมกันนะครับมาประชุมเพื่อที่จะดูว่ามีการสืบพยานทั้งหมดกี่ปากนะครับแต่แต่ละปากเนี่ยใช้เวลากี่วันนะครับแล้วก็จะมีการกำหนดนัดวันสืบพยานนะครับซึ่ง มันคือในคดีหนึ่งเนี่ยมันจะมีหลายฝ่ายนะครับมีอัยการมีทีมทนายจำเลยมีตัวจำเลยมีคนนู้นคนนี้ซึ่งมันจะต้องหาวันว่างที่ตรงกันทุกฝ่ายเนี่ยนะครับก็คือก็อาจจะนัดกันปีหน้านะครับแล้วก็เอาวันว่างที่ตรงกันเนี่ยนะครับมากำหนดกันว่าจะสืบพยานกันวันไหนบ้างนะครับซึ่งมันก็อาจจะต้องใช้เวลาหลายวันนะครับก็เลยมีการนัดพร้อมนะครับนัดพร้อมก็คือนัดมาคุยกันนะครับว่าเราจะสืบพยานกันวันไหนบ้างนะครับวันไหนที่ว่างตรงกันบ้างนะครับแล้วก็สืบพยานกี่ปากปากไหนบ้างอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็คือการที่ วันที่ ยี่สิบสามเนี่ยนะครับก็จะมีการดำเนินการเกี่ยวกับพวกเนี้ยนะครับก็มีการตรวจพยานหลักฐานนะครับเอาพยานหลักฐานมาบอกว่า จะมีอะไรบ้างที่จะเอามาสืบนะครับพยานบุคคลมีใครบ้างนิติวิทยาศาสตร์มีอะไรบ้างนะครับหรือว่า อะไรต่างๆเกี่ยวกับพยานหลักฐานเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับก็เอาคงเอามาคุยกันนะครับแล้วก็ กำหนดวันสืบพยานนะครับว่าจะมีกี่ปากนะครับสืบกันกี่วันนะครับก็น่าจะรู้ในวันที่ ยี่สิบสาม นะครับผมนะฮะในส่วนนี้นะครับทางทนายตั้มผมก็ได้คุยแล้วนะฮะทางทนายตั้มก็มีความพร้อมที่จะลงไปกกอกแล้วก็ไปเตรียมพร้อมในคดีนะครับที่มุกดาหารนะฮะส่วน จะพักที่ไหนหรืออะไรเนี่ยครับก็ คงจะมีการประสานงานในเบื้องต้นนะครับนะฮะกับทางลุงพลเรียบร้อยแล้วนะครับทางทนายตั้มเนี่ยอาจจะไปเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารหรือศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าก็คงอยู่ในช่วงนี้นะครับเบื้องต้นที่คุยคุยกันนะครับเพราะว่าก็อาจจะต้องไปเตรียมเนื้อหาในคดีนิดหน่อยนะครับผมนะฮะยังไงก็ตามนะครับเดี๋ยวรอดูนะครับว่าวันที่ ยี่สิบสาม นี้จะมีความคืบหน้ายังไงบ้างเดี๋ยวก็คงได้มาคุยกันอีกรอบหนึ่งนะครับผม